ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับน้องเนทในช่อง zxc Channel กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เนทก็จะมาแจกเกม นี่เลยนะคะ มันจะเหมือนเกมเออ Free Fire นะคะ แต่มันไม่ใช่เกม Free Fire นะคะ เนทจะมาแจกแล้วก็จะมาทดลองเล่นเหมือนกันนะคะ โอเค ทั้งแจกทั้งทดลองนะคะ อ่ะ ถือว่าแจกแล้วก็เล่นให้ทุกคนดูด้วยนะคะว่ามันเล่นได้ไหม เล่นได้นะคะ ทุกคนค่ะ ไม่แบบไม่ใช้เน็ตด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้จะปิด Wi-Fi ดูนะคะ เอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยจะปิด Wi-Fi กดปิด นี่นะคะ เนตปิด Wi-Fi แล้วทุกคน แล้วเราก็กดเริ่มต้นเลยนะคะ ดูสิยังแบบไม่มีอะไรเตือนเลยนะคะ ยังเล่นได้ปกตินะคะ มันมีสองโหมดนะคะ โหมดมุมมองที่หนึ่งกับโหมดมุมมองที่สามนะคะ อันเมื่อกี้ก็มุมมองที่เนี่ย เดี๋ยวเอา แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ โห เราก็รอมันโหลดเนาะ แต่หาลังเถียมันก็เออ ดูอันนี้เกินไปนะคะ เดี๋ยวเนสตัดคลิปไปตอนที่มันมาเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนค่ะ มันมีโหมดนี้นะคะ โหมดเฟรมนะคะ เฟรมก็คือโหมดที่แบบมุมมองที่หนึ่ง อันนี้ก็มุมมองบุคคลที่สามนั่นเองทุกคน โอ้โหเสียงไปอะไรไม่รู้นะคะ โอเคเนี่ยจะเล่นมุมมองบุคคลที่สามนะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะ โอเค <laughs> เราก็รอนะคะ นี่นะคะ เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ประเด็น เป็นภาษาไทยด้วยคือแบบ อือหือ ดีมาก บางคนก็รู้จักเกมนี้แล้วนะคะ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักก็หาเกมแบบพวกเหมือนกับไปเกม Free Fire นะคะ แล้วก็ไม่ใช้เน็ตด้วยนะคะ เผื่อใครไม่มีเน็ตนะทุกคนค่ะ ก็สามารถเล่นได้แบบว่า อืม หรือว่าใครไปเที่ยวต่างจังหวัดก็เออ โอ๊ย ฉันไม่มีเน็ต ฉันไม่รู้จักเน็ตใคร โอ้โห ฉันเล่นเกมนี้ก็แล้วกันนะคะ โอ้โห เกมมันมันไม่ใช้เน็ตคือดีมากนะคะ โอ้โห แบตต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะคะ นี่มาแล้ว โอ้โห ทุกคน นี่นะคะ แล้วก็รอเริ่มเกมนะคะ เหมือน Free Fire เลย โอ้โห ทุกคน แต่อันนี้มีแต่โหมดทั่วไปนะคะ นี่ทุกคนนี่นี่ปลาดาวกระจายแล้วก็ นี่ชกได้ นี่อย่ามาใกล้ฉันนะ ฉันชกแกเลยนะ นี่ฉันจะบอกไว้ก่อนนะ ว่าฉันน่ะเป็นนักสังหารมือฉกาจดูสิแม่นมากดูนะ ไปใกล้ๆนะคะ แล้วก็เล็งตรงหัวเลยนะคะ โป้งเห็นไหมเอาโอเค ถึงเวลาบินแล้ว โอเคมาเรามาบินกันเลย โอ้โห นี่เรามาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ เราก็จะไปที่ปราสาทเขาพนมรุ้งนะคะ ไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ้โห ดูปราสาทนั่นสิ สวยมากๆเลย โอ้โอ้ ทุกคนค่ะ ฟ้าร้อง ฝนตกพายุจะเข้า ฟ้าเลยร้อง บึมบึม <laughs> โอเค มา ว้าย จะทันไหม โอเค อุ๊ย ทัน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  ทันอยู่ ทันอยู่ ลงมาเลยวู้ โอเคธงถึงแล้วนะคะแป๊บนึงนะทุกคน ทุกคนขาดูสิ มีคนตั้งแบบสี่สิบเท่าไหร่ก็สี่สิบกว่าคนเลยสี่สิบหกคน ดูสิแต่เนทยังไม่ได้สังหารใครสักคนเลยเฮ้ย นี่มันสไนนี่ เก็บไปเลยปาล์ม นี่เราก็มันสามารถกินอาหารได้ด้วยนะคะ คือแบบถ้าเกิดหลอดอาหารตรงนี้หมดนะคะ มันก็แบบนี่ตรงเนี้ยนะคะ นี่ตรงนี้หมด มันก็จะ เออแบบเจ็บขานะคะ ก็จะเดินไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่มันเจ็บขา ดูสิ เนี่ยก็จะฟาร์มของไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห มีไอศกรีมสองอัน ทุกคนดีมาก คือแบบมีที่กดวิ่งแบบเกม Free Fire ด้วยนะคะ แบบไม่ต้องเดินเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห เหนื่อยพูดมาก คือแบบพูดใส่ inner มากค่ะทุกคนค่ะ คือแบบว่าแบบ อุ๊ย ตื่นตะลึงตะการตา กระเป๋าก็จะเต็มแล้ว ทุกคนดูสิ อันนี้เราก็จะเก็บไอศกรีมไปนะคะ รู้สึกว่ากระเป๋าจะเต็ม เราจะไปหากระเป๋าก่อนนะคะ ลงไปข้างล่าง นี่ไอติม ปึ๊บ นี่ไง กระเป๋าเก็บข้อมูลของคุณเต็ม ก็คือว่ากระเป๋าเต็มนะคะ โอ้ยเรามีตั้งเจ็ดอันเนี่ยไอศครีมเนี่ย เราก็ไปเอากระเป๋าข้างล่างนะคะ ไหนดูซิว่าบ้านหลังไหนมีกระเป๋าบ้าง คือแบบว่าแบบเกมนี้นะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นเกมที่แบบว่าเล่นมันมากนะคะ คือแบบ ถ้าเราได้ที่หนึ่งมันก็จะมีโปรไฟล์เหมือนกับเออ Free Fire เลยนะคะ แล้วก็รอก่อนนะคะ รอคนมา ต้องรอละ เนี่ยรู้สึกว่าคนก็น่าจะมาแถวๆนี้แหละ มี snipe นะคะ มี scope scope ซูมได้ด้วยนะทุกคน พอ scope ซูมได้สิปุ๊บเราก็ทำไง เล็งหัวสิคะ รออะไรนะคะทุกคนค่ะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยนั่นคนไหมนะ ไม่ใช่หรอกมั้ง ไหน กล้องส่องทางไกลฉัน โอ้โห คนคน อุ้ยปืนเน็ต โอ้โห ทุกคนค่ะ ดูสิ ปัง โอเค ข้อมูลจะเต็มแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เนทด้วยนะคะ บ๊ายบาย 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 วู้ฮู้